ข่าวนี้ขยี้ต่อนะครับวันนี้ยังพูดถึงคดีที่นครศรีธรรมราชอยู่นะครับนั่นก็คือคดีนายเจริญนะฮะหรือว่านายเตี้ยนะครับผู้ต้องหาที่ ลงมือฆ่าสังหารโหดคุณยายวัย 89 ปีอย่างคุณยายหนูนินอย่างโหดเหี้ยมนะครับก็ถูกจับกุมเรียบร้อยและที่เกาะสมุยเมื่อวานนี้นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับโรงพักในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ ประเด็นมันยังไม่ได้จบแค่จับได้นะครับ ประเด็นต่อมามันก็คือเรื่องของการให้การรับสารภาพของตัวในเตี้ยนะฮะถ้าเท้าความสั้นๆถ้าจำกันได้เขาบอกว่าเขามีความจำเป็นต้องใช้เงินเลยตัดสินใจฆ่าชิงทรัพย์คุณยายนะครับแล้วเอาศพยัดกระสอบไปอำพรางทิ้งเอาไว้ในป่านะฮะในพื้นที่ของเมืองนครศรีนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็หลบหนีครับไปที่เกาะสมุยเอาทองที่เอามาจากยาย5 บาทพร้อมกับเงินสดไปขายที่ร้านทอง4 บาทแล้วก็ เก็บ1 บาทเอาไว้เหมือนขาย5 บาทแหละครับแล้วก็ซื้อคืน1 บาทนะฮะเก็บที่ตัวไว้เขาให้การประมาณนี้นะครับเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปส่งเสียให้ลูกแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยถูกนำกลับมาดำเนินคดีที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะฮะเขาก็ตั้งโต๊ะให้คุยกับสื่อเลยฮะเจ้าตัวก็พูดพร้อมกับน้ำเสียงที่สั่นเครือนะฮะทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนที่โดนจับที่สมุยเนี่ยหน้ายังระรื่นอยู่เลยนะพอพูดที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชปรากฏว่าเจ้าตัวบอกแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าเขามีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินเนี่ยเนื่องจากติดหนี้เพื่อนอยู่10,000 กว่าบาท เรื่องเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ติดหนี้เพื่อนอยู่10,000 กว่าบาทเมื่อวานนี้ก็มีข้อมูลจากคนในพื้นที่บอกว่าเห็นวันสองวันที่ผ่านมาในเตี้ยเนี่ยก่อนจะหายไปอยู่สมุยเนี่ยนะครับยังพกเงินเป็นฟ่อนๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็เข้าไปในบ่อนอยู่เลยมันก็ดูย้อนแย้งไปหมดใช่ไหมแต่รอบนี้เจ้าตัวบอกว่าติดหนี้เพื่อน10,000 กว่าบาทอับจนหนทางจนปัญญาจะหามาคืนให้พอสบโอกาสในการเจอคุณยายที่มีสร้อยคอทองคำ5 บาทนะฮะ เขาบอกหน้ามืดตามัวครับก็เลยตัดสินใจก่อเหตุด้วยวิธีการลวงพาคุณยายไปในซอยซอยหนึ่งซึ่งมันเปลี่ยวมากก็ซอยที่ทิ้งศพนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการผลักคุณยายเนี่ยลงจากรถให้ร่วงลงจากรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่มาก็เป็นวินรับจ้างนะครับ แล้วก็ใช้ เชือกครับที่เจอแถวไอ้กองขยะแถวนั้นน่ะรัดคอคุณยายจนตายนี่คือคำที่เขาให้การสารภาพออกมานะครับแต่ปรากฏว่ามันดันไปย้อนแย้งครับกับผลชันสูตรพลิกศพล่าสุดที่ออกมานะครับนี่คือผลตรวจอย่างละเอียดของทางแพทย์นิติเวชในพื้นที่นะครับผลออกมาก็คือ ตัวของคุณยายเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกรัดคอนะครับดูแล้วไม่น่าใช่เขาบอกว่าที่ระบุเอาไว้เลยนะเขาบอกว่าไขสันหลังเนี่ยฉีกขาด จากการที่กระดูกสันหลังส่วนบริเวณลำคอเนี่ยหักนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้ากระดูกหักคอหักเนี่ยจากบริเวณกระดูกสันหลังนะฮะมันมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าคุณยายน่าจะเสียชีวิตจากการที่หน้าเนี่ยกดจมไปบนพื้นนะครับแล้วก็ถูกกระทืบมาจากด้านบนแบบนี้มันเลยมีอาการไขสันหลังตรงนี้ฉีกขาดนะครับแล้วก็ ซึ่งไอ้ไขสันหลังฉีกขาดเนี่ยมาจากการที่คอหักจากกระดูกสันหลังตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คือผลออกมาเอาละครับอาจจะไม่ได้ 100% แต่ดูแล้วมันย้อนแย้งกับสิ่งที่เจ้าตัวสารภาพมาก็คือว่ารัดคอคุณยายจนตายแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับการถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยมอย่างทารุณกับคนแก่วัย 89 ปีที่ไม่มีทางสู้แบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นพอผลออกมาย้อนแย้งแบบนี้มันก็เป็นเหตุที่ทำให้เจ้าตัวแหละครับเจ้าตัวเลยนะฮะเขาก็ขอใช้สิทธิของผู้ต้องหาอีกในการไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพอันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะฮะเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ทำแผนได้ เขาบอกว่าเขากลัวครับกลัวที่จะถูกญาติของคุณยายหนูนินแล้วก็รวมไปถึงชาวบ้านนะฮะที่เขาติดตามข่าวนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันโหดเหี้ยมเกินไปเนี่ยมารุมประชาทัณฑ์เอา ก็นั่นนะฮะก็เลยใช้สิทธิ์ไปแต่ปรากฏว่าก็มิวายนะครับ ลูกเต้าครอบครัวของคุณยายเขาก็มาดักรอตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายกันเกิดขึ้นเนื่องจากเขาก็รู้สึกว่า ไอ้ทางกฎหมายอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สาแก่ใจนะครับคนอย่างเงี้ยมันต้องเจอแบบนี้บ้างก็เลยแจกขนมตุ๊บตับกันไปสักนิดหนึ่งนะฮะเขาก็บอกอยากให้เข้าใจเขานะครับอันนี้ในมุมของญาติแต่ประเด็นที่น่าสนใจต่อจากนี้นะครับตอนนี้เขากำลังขุดกันอยู่นะครับเขาบอกว่า ตัวของนายเตี้ยคนนี้นะครับหรือว่านายเจริญเนี่ยผู้ต้องหาคดีฆ่าคุณยายวัย 89 ปีนะครับ ที่หนีไปเกาะสมุยเนี่ย มันมีรายงานมานะครับว่าเขาไม่ได้จะไปหนีเพื่อไปอยู่กับญาติหรือว่าอะไรแบบนั้นนะฮะแต่เขาไปสมุยเพื่อที่จะไปตามล่าหาตัวเมียเก่านะครับที่ทิ้งเข้าไปที่หนีเข้าไปใช้คำว่าหนีดีกว่านะฮะ มีรายงานว่าตัวในเตี้ยเคยถูกเมียเนี่ยหนีไปแล้วนะครับเมียเก่าเขาและก็ทราบมาว่าเมียคนนี้ไปอยู่ที่เกาะสมุยเหมือนกับต้องการจะตามไปสางแค้นเก่ากับเมียด้วยนะครับซึ่งเขาก็กลัวกันว่าไอ้สิ่งที่ในเตี้ยจะทำเนี่ยก็คือนอกจากจะฆ่าคุณยายวัย 89 ปีแล้วเนี่ยกำลังวางแผนที่จะไปฆ่าอดีตภรรยาของตัวเองด้วยหรือไม่ประเด็นนี้น่าติดตามต่อนะครับเพราะดูแลผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะครับประวัติคดีอาชญากรรมฆ่าคนตายก็เคยมาแล้วนะฮะแล้วรอบนี้ก็มาฆ่าคนตายก่อเหตุแบบนี้ซ้ำอีกนะครับไม่รู้หนนี้จะติดคุกอีกกี่ปีนะครับกลัวอย่างเดียวละครับกลัวว่าติดไม่นานแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้อีกนะครับ